แล้วก็วันนี้ครับมีผมธนพลคงกระพันธ์แล้วก็กุมารดำชัยชนะทัศมีรับหน้าที่บรรยายครับ
ครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทางหน้าจอ SMM TV นะครับกลับมาพบกับศึกมวยไทย เอส เอ็ม เอ็ม Thailand Super Fight
ครับ
นะครับ วันนี้คู่มวยน่าชมน่าติดตามทีเดียวนะครับเป็นคู่เปิดหัวคู่นี้เป็นนักมวยไทยพบกับนักมวยไทย
อ่าใช่
นะครับฉมวกเพชร ส.วารีพบกับเส ส.เพลินจิตครับ
ครับ
พิกัดหกสิบกิโลกรัม ก็นักมวยมุมแดงนะครับฉมวกเพชรหรืออภิสิทธิ์งิ้วแถวครับ ปีนี้อายุสิบห้าจากอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทครับ
ครับ
ส่วนกางเกงน้ำเงินครับ เส ส.เพลินจิตหรือณัชนนท์ไกรราช ปีนี้อายุสิบแปดครับจากชุมแพขอนแก่น
อืมครับชัยนาทเจอกับขอนแก่น
ต้องมาดูแล้วครับเส ส.เพลินจิตนี่ก็ขาประจำมวยศึก เอส เอ็ม เอ็ม Thailand Super Fight อยู่แล้ว
ครับ แม้วันนี้นะครับนอกจากจะเป็นนักมวยไทยเจอกับนักมวยไทยคู่เปิดหัวแล้วนะครับ
ครับ
คู่ต่อๆไปก็จะเป็น มวยไทยวัฒนธรรมมวยไทยปะทะมวยกัมพูชา ก็ยังมีอีกสามคู่
ใช่แล้วนะครับ
นะครับ
ก็เราเคยจัดไปหนหนึ่งแล้วนะครับนักมวยไทยปะทะปะทะนักมวยกัมพูชาต้องถือว่าสนุกดูเดือดทีเดียวนะครับ
ครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่เป็นลีลาการไหว้ครูครับรำลึกถึงครูบาอาจารย์ มาตอนนี้ที่ค่ายมวยสอเพลินจิตนี่ก็ โอ้โหต้องถือว่าเป็นเป็นค่ายที่สวยงามค่ายหนึ่งของประเทศไทยเลยนะ
ครับ วันนี้เดี๋ยวเราต้องขอขายของตัวเองหน่อยนะ
ขายอะไรครับ
ก็วันนี้สำหรับมหามหกรรมกีฬาซีเกมนี่
ครับ
ถ้าแฟนๆกีฬาที่มีกีฬาอยู่ในหัวใจก็สามารถเปิดช่องของเราได้นะครับ
ครับ ใช่แล้วครับ
SMM TV นะครับ ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึงหกโมง มีถ่ายทอดสดมีเจาะลึกมีเบื้องหน้าเบื้องหลังให้ชมตลอดครับ
ใช่แล้ว นะครับก็มีความเคลื่อนไหวตลอดเหมือนกัน
ไม่ต้อง ใช่ไม่ต้องบิดไปช่องไหน
ใช่แล้ว
ครับผม
นะครับมีต้องเป็นสถานีกีฬา ยี่สิบสี่
อ่า
ชั่วโมงเลย
ครับ
นะครับ ก็ช่วงกลางคืนก็มีเหมือนกันนะรายการซีเกมเป็นไฮไลท์
อ่า ใช
ใคร่ที่พลาดชมนะครับหรือว่าใครทำงานช่วงกลางวันเนี่ยกลางคืนก็สามารถชมไฮไลท์ได้ทางหน้าจอ
ครับ
SMM TV
ก็แจ้งไปถึงท่านผู้ชมสำหรับโดยเฉพาะแฟนรายการมวยไทยรายวันนะครับ ช่วงนี้อาจจะหายหายจากจอไปหน่อยนะครับ
อ่าเพราะว่าเราต้องหลีกทาง
เราต้องเปิด ต้องเปิดทางหลีกทางให้
อ่าแต่เสาร์อาทิตย์นี่มีเหมือนเดิมนะ สิบโมง
ครับ
สำหรับรายการมวยไทยรายวัน
อ่าก็จะเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกในมวยตู้ทุกช่องแหละครับ
ครับแต่ตอนนี้ก็ลุ้นมวยสากลสมัครเล่นโอลิอ่าซีเกมไปก่อน
ครับผมนะครับ
นะครับได้ลุ้นกันโอ้โหหลายเหรียญเลย
ครับกรรมการสุภกรดาราพันธ์ครับ
นะครับ
เป็นผู้ห้ามบนเวทีในคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ
ครับชัยนาทเจอกับขอนแก่นนะ ต้องมาดูนี่คุณพ่อขึ้นถอดมงคลได้เลยครับสำหรับเส
อ่า ครับ
ก็กำลังศึกษาอยู่ด้วยนะครับมหาวิทยาลัยรามคำแหง
เห็นบอกว่าเล่นกีตาร์เก่งนะคนนี้
ใช่เป็นนักร้องด้วย
โอ้โห นักร้องนักมวยนะครับอย่างนี้
เอาละครับต้องดูครับ คุณพ่อขึ้นถอดมงคลให้ครับสำหรับเสสอเพลินจิต ซ้อมอยู่กับพวกเจ้าดวน นะครับดวนนี่ก็ชกเป็นคู่เอกวันนี้
ครับ
เอาละครับรูปร่างความสูงความยาวนี่ต้องยกให้กางเกงแดงครับพี่แป๊ะครับ
อ่า
เป็นมวยเข่าครับส่วนทางด้านเสเป็นมวยฝีมือครับ
อ่า ครับ
ดูครับรูปร่าง ประกบกันแล้วเป็นยังไงครับพี่แป๊ะครับ
โอ้โหคืบหนึ่งคืบหนึ่ง ได้ไหมคืบหนึ่ง
ประมาณนั้นกรรมการสุปกรณ์ดาราพันธ์ครับเป็นผู้ห้ามบนเวที รักฝั่งไหนชอบฝั่งไหนต้องดูครับ
ครับ โอ้แม่ทักทายนี่ล้มเลยครับทางด้านของฉมวกเพชร
ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มีแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หลายต่อหลายรายแล้วครับพี่แปะ
อืมใช่ แม่มาถึงทักทายของแรงเลยครับเส
นี่เข้าไปประกบแล้วครับฉมวกเพชรคืนชื่อว่าฉมวกต้องแทงครับ
ครับ
แยกออกมา แต่ถือว่าใช้กรรมการถูกคู่นะ รูปร่างกรรมการนี่ใหญ่หน่อย
ฮ่า อย่างน้อยๆก็เซฟนักมวยได้
<laughs> นี่ครับเป็นการดูชั้นดูเชิงกันครับยกแรก เสมวยซ้ายอ้าวแม่ ปกติเสนี่เป็นมวยประเภทฝีมือเครื่องร้อนช้า
ครับ
แต่วันนี้ครับมาเล่นของแรงก่อนเลยครับ
อืม
ทั้งแข้งทั้งหมัด
แม่พยายามเตะเจาะยางแหละครับทางด้านเส ฉมวกเพชรก็ยังเฉยครับ
ก็ล่าสุดฟอร์มสำหรับเสสอเพลินจิตนี่ก็เอาชนะคะแนนเซซอมนังอาขออภัยซอมริสซูเฟียบจากกัมพูชา
ครับผม
ที่เวทีเทพประสิทธิ์แห่งนี้แหละครับ
แม่พยายามถีบ สกัดครับฉมวกเพชรก็พยายาม สืบเท้าเข้าไปทีละนิดทีละนิดแหละครับหาจังหวะอยู่
วางแข้งซ้าย เอาคืนขวามาครับ พยายามจะล็อกโดนขวางไว้อยู่แยกออกมาครับ ยังเรื่อยๆอยู่ครับ ดูยเน้นไปที่ต้นขา แม่ปล่อยให้โดนบ่อยๆนี่ไม่ดีนะฮะ
อ่าใช่
มันสะสมของแบบนี้ครับ
ครับ นวดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวอาการก็ออก
แต่จะออกหรือไม่ออกนี่ขึ้นอยู่กับความฟิตของนักกีฬาด้วย
ใช่แล้ว
จะเข้าไปยังไม่ได้ครับแม่เสวันนี้มีลูกขวางหน้า ขวางเอาไว้ครับมวยตัวใหญ่ก็ยังเข้าไม่ถึงเหมือนกัน
ครับ
ต้องดูไปปลายดูยาวๆครับมวยเข่า ไปเร่งเอานู่นเลยยกสามยกสี่
อ่า
อ้าวจิ้มขวามาเอาซ้ายขึ้นไป ดูครับเขาเรียกว่าตัดกำลังคู่ต่อสู้ก่อนหมดยกที่หนึ่งครับ
เทพประสิทธิ์ครับดูภาพช้าๆในยกแรกครับโอ้โหทักทายกันครับดูจังหวะการถีบครับ ล้มลงไปเลยครับทางด้านของฉมวกเพชร และนี่เป็นจังหวะของฉมวกเพชรครับพยายามที่จะ เอาคืนแหละครับ
ยกแรกนี่ก็ ยังไม่มีอะไรคืบหน้าครับ คู่นี้รูปร่างขึ้นมาเห็นแล้วตกใจพอสมควร
ครับ
ปกตินี่เสต่อยแล้วไม่ค่อยเสียเปรียบรูปร่างใครนะครับ
อ่าแต่วันนี้มาเสียเปรียบทางด้านของฉมวกเพชร ส.วารีครับ
ประเภท ที่เล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่านี่ ต้องดูดีๆนะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าฝีมือของเสไม่ธรรมดาครับ ส่วนฉมวกเพชรนี่จับตีไม่เลิกครับเอาครับวันนี้เอาแข้งมาด้วยครับ ฉมวกเพชรล็อกได้ถ้าจับตีได้นี่เป็นเรื่องเหมือนกัน เดินหน้าเบียดแล้วครับฉมวกเพชร แยกครับแยก แบบนี้อาจจะมีหนังชีวิตได้โอ้ยโดนแข้งซ้ายไปดอกนี้ ตีเข่าซ้ายครับเส ฉมวกเพชรยัดขวาคืนมายัดซ้ายไปอีกทีหนึ่ง มาดวลในกันแล้วขวางเอาไว้แล้วเสียบครับเส มาใครโดนแล้วอาการออก ต้องดูครับพี่แป๊ะครับ
ครับผม มียุบมีย่นนี่ต้องโดนอยู่แล้วครับ แล้วแม่เป็นแรกเข่ากับมวยเข่าอย่างฉมวกเพชรอ้าวมีอาการเหมือนกันครับอ้าวโอ้โหระดมหมัดใหญ่เลยครับทางด้านเสตอนนี้
โอ้โหโดนเข้าไปเมื่อสักครู่นี่มีเป๋เอาแล้วครับอาการไม่ดีซะแล้ว นับแล้วครับแบบนี้ครับ กรรมการสุภกรนับเลยครับโอ้โหโดนหมัดเข้าไปแล้วอาการไม่ดีครับฉมวกเพชรโอ้โห จบกันครับแบบนี้
แม่โดนถีบน็อกเลยครับเดี๋ยวเรามีภาพช้าให้ชมครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
โอ้โหนี่
โอ้โห
เล่นของหนักเล่นของสูงแล้วก็เล่นของแรงด้วยครับเสสอเพลินจิต
แล้วดูครับนี่ครับจังหวะเข่าแล้วมีอาการครับโดนเข้าไปแล้วบัดตามครับเส พยายามจะเอาครับแต่ว่าทางด้าน ของกรรมการสุภกรต้องแทรกเข้าไปนับก่อน
ดูครับโอ้โหเมื่อสักครู่เนี่ย ปล่อยมาแล้วดูครับ
โอ้โหนี่แหละครับ
บาทาลูกพักเลยครับ
อือแล้วโลครับ
โอ้โหดูครับเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่งดงาม
อ่า ครับผมเดี๋ยว
หมดจดจริงๆครับ
ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครับช่วงหน้ายังมีอีกหลายคู่ครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามครับ